กลุ่มผู้ก่อตั้งไฟท์คลับไทยแลนด์ชี้แจงถึงการจัดกิจกรรมการต่อสู้ริมถนนด้วยการชกต่อยเป็นกิจกรรมการต่อสู้ที่อาจจะได้รับบาดเจ็บซึ่งเป้าหมายของกิจกรรมก็เพื่อพิสูจน์ความกล้าของลูกผู้ชายที่ต่อสู้นะคะ ที่ผู้ต่อสู้ทุกคนจะต้องยอมรับกติกาที่ตั้งขึ้นมีกรรมการผู้ตัดสินและก็มีอุปกรณ์ป้องกัน โดยหนึ่งในสมาชิกเปิดเผยว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นนั้นไม่มีการแข่งขันไม่มีการพนันค่ะแต่ว่าเป็นกิจกรรมทางเลือกให้กับกลุ่มวัยรุ่นโดยเชื่อว่าจัดกิจกรรมนี้ไม่เข้าข่ายกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติกีฬามวยค่ะ
ผมซ้อมมวยกันผมฝึกซ้อมร่างกายกัน มวยเป็นกีฬา แต่พวกผมไม่ได้จัดการแข่งขัน เราจัดชกมวยจริงแต่ไม่มีการแข่งขัน ไม่มีผลแพ้ชนะตายตัว
ไม่มีเงินรางวัล
ไม่มีการพนันไม่มีเงิน
ไม่มีเงินรางวัล
ไม่มีการพนันไม่มีเงินรางวัลเราผิด
เดิมพันทั้งนั้น
ไม่มีการพนันเราผิดตรงไหนเรา
ตรงไหนครับ
ทางด้านสมาชิกก็ยืนยันนะคะว่าจะจัดกิจกรรมต่อไปแต่ก็พร้อมเจรจากับเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเพื่อให้อยู่ในระเบียบกฎหมายค่ะ ขณะที่รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ยืนยันนะคะว่าการจัดกิจกรรมดังกล่าวนั้นไม่ถูกต้องค่ะส่วนกรณีที่ผู้จัดยืนยันว่าจะจัดกิจกรรมต่อไปก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ถ้าไม่ขอให้ถูกต้องเราก็ดำเนินการตามกฎหมาย ที่จริงเขาทำมาเขาก็ผิดอยู่แล้วนะ นิ่งเดี๋ยวเราก็ต้อง มีมาตรการในการดำเนินการอยู่แล้ว คือกฎหมายเนี่ยมีไว้สำหรับคุ้มครองรักษาความสงบเรียบร้อยงั้นมาตรการทางกฎหมายอ่ะถ้าท่านยังฝ่าฝืนนี่นะท่านก็ผิดซ้ำซากอ่ะ มาทำให้ดีดีกว่าไหมอ่ะ ใช่ไหมฮะ กฎหมาย
ถ้าเขายืนยันว่าจะจัดวันเสาร์นี้ทางตำรวจเนี่ยจะไปห้ามเลยใช่ไหม
ไม่ห้ามเราก็จับเลยไง
เราไปจับเลย
นะ
ดำเนินคดี
มาตรา 25 ไง จัดให้มีการ ชกมวยอ่ะโดยไม่รับอนุญาตอ่ะอัตราโทษ1 ปี 20,000 เนี่ย แล้วจะเป็นสนามมวย ที่ไม่ถูกต้องไม่ได้รับอนุญาตอีก นะก็อาจจะโดนอีก6 เดือน 10,000 อย่าไปฝ่าฝืนเลยครับไปขออนุญาตซะ
พลตำรวจโทสานิตยืนยันนะคะว่าพร้อมที่จะสนับสนุนการเล่นกีฬาชนิดนี้ค่ะแต่ว่าต้องผ่านการขออนุญาตการจัดเล่นกีฬามวยจากการกีฬาแห่งประเทศไทยก่อนซึ่งก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันเวทีและมาตรฐานความปลอดภัยตามพระราชบัญญัติมวยปี 2542 ค่ะ